โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลา1 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ
โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนในขั้นกันด้วยเลยนะกันนะครับผมดัง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของตีบอลนั่นเองนะครับหรือเกม Big Paintball ไม่ใช่เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น skill ใหม่ล่าสุดไม่ใช่ skill ใหม่เป็น skill เก่าแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งได้มาใหม่ไงเป็น skill โล่นั่นเองนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ skill นี้เนาะสามารถอัปเกรดได้นะครับในราคา 1,000 เนาะก็มันจะสามารถเด้งบอลไปหาคนอื่นได้นะครับเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนเหมาะสำหรับสายแบบว่า PVP ก็ดีหรือสายที่แบบว่าไม่ค่อยได้บู๊ก็ดีนะครับก็เป็น skill ป้องกันที่โคตรดีนะครับทุกคน เวลาเรากดปุ๊บมันก็จะชิ่งไปหาศัตรูนั่นเองนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรตึงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับทุกคน ไปแบบใกล้ๆชิวๆ โอ้โห เดี๋ยวผมลองกับให้ดูนะ มาเด้ โอ้ไม่มีใครมากับผมเลยว่ะทุกคน มาเด้ มาเด้ โอ้มีแต่ AFK อะทุกคนมาปั๊บ ไม่โดนมันไม่มาหาเราวะ โอเคนะครับทุกคนรอคนนี้เอ้ยนี่ดีกว่านี้ ไม่โดนอีกแล้วทุกคน <laughs> งอมเฮ้ยลูกดิลูกไซโค้ง น่าจะเป็น skill มากกว่านะเพราะว่ามันไซโค้งค่อนข้างแบบไอ้นี่เกิน ดูเวอร์เกินปั๊บ อยู่ไหน โลเห็นไหมครับมันจะเป็น skill โล่อย่างงี้นะทุกคนเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะชิ่งเลยนะทุกคน เห็นไหม มันจะเป็นออร่าประมาณนี้นะครับแล้วก็มีวิ cooldown ด้วยนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรตึงนะครับ ก็เวลา เรากดเจ้าตัวส่อง skill โล่นะครับบอลเนี่ยมันก็จะชิ่งไปหาอีกคนหนึ่งเลยนะครับผมนะ มันจะชิ่งไปหาด้วยความเร็วแสงนั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะซุ่มชิ่งไปเนาะ โดยที่เราก็ กำหนดไม่ได้นะครับว่ามันจะชิ่งไปทางใครนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็เพิ่งซื้อมาเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกดโล่อีกทีนึงครับเพื่อความตึง โอ้โหกดไม่ทันว่ะทุกคน <laughs> ถึงโล่จะดีแต่เราต้องกดให้ทันด้วยนะครับทุกคน <laughs> ไม่จริงงำ โอเคนะครับเดี๋ยวรออีกเกมหนึ่งเนาะ นะครับ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวครั้งนี้ที่ผมเอาจริงละนะครับทุกคนเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าเทคนิคการ ใช้ skill โล่แบบตึงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเล่นในแนวออกไล่ฆ่าเลยนะทุกคน ก็จะแบบว่าใส่บูนะทุกคน อันนี้ก็คือกด skill โล่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ไป ลูกแบบว่าเอียงจัด15องศา โอเค อันนี้น่าจะไปข้างบนนะครับไอตัวนี้ AFK มั้ยเนี่ยออกไม่ AFK เนาะ มาดิ โอ้ไม่มีใครไหวกับเราเลยว่ะทุกคน โอ้ยเอาก็ผมเลยดิพี่ อันนี้ผม ลองดูนะครับ เด้งมาดิ ก็คือเวลาเรากดปุ๊บบอลเนี้ยก็จะเด้งเลยนะทุกคน มาได้แบบตึงๆหน่อยเว้ย ขอแบบตึงๆอ่ะ ขอแบบตึงๆได้ไหมพี่ จัดไป อ้าว อะไรอ่ะ มามึงกับกูโอ้ยโอ้โหมัน โอ้โหมันเด้งเร็วเกินนะครับมันเด้งเร็วมากนะไอ้ skill โล่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับทุกคน ดวงโคตรเกลือมาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้มาต้องเอาจริงละ มามึงกับกู อ้าวอะไรอ่ะ มาพี่อันนี้ skill แดบเลยเหรอ มันก็เกินมาดิ มาดิครับพี่ มาดิครับพี่เลิฟ ปุ่ม นี่มา มันก็จะชิงแบบตึงๆนะครับผมใช้สถานการณ์ที่แบบว่า แบบชิงๆก็ได้ใช้ไล่ฆ่าก็ได้นะครับใช้ที่แบบว่า ป้องกันก็ได้เนาะแบบว่าเราสวดไม่ทันอะไรอย่างงี้ นะครับก็เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะดี นะครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่มันก็ใช้โล่ปุ๊บมันชิ่งไปหาอีกตัวเลยเห็นเลยไหมครับไอ้คนเนี้ยเห็นไหมไอ้คนเนี้ย ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงนะ ต้องจัดมาสักที โอ้โหแล้วมึงเล่นอะไรกันเนี่ยสี่ทิศเหรอมึงเล่นซาประสาทหรือไง ซาประสาทเลยนะ มาเลยคนอยู่ตรงนี้เต็มเลยมาดิ เดี๋ยวผมว่าจะรอจังหวะตอนที่แบบว่ามันส่งบอลมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ กด skill Q นะครับผมแล้วก็ให้มันฆ่าตัวอื่นนะครับ บอลส่งมา ส่งบอลมา โอ้โหลูกแบบใส่โค้งนะทุกคนส่งบอลมา ส่งบอลเอา ส่งบอลมา เอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน เร็วๆโอ้โหบอลมาดิโอ้ย บอลมันพลาดนะกูไม่ได้ยังไงวะโอ้บอลมันไม่สนใจผมเลยครับพี่ดูนี่ขนาดอยู่หน้านะเนี่ยเอ้ย บอล ตกเอ้ยบอลมันจะไม่สนใจฉันเลยหรอเอ้าอะไรครับเนี่ยมา ตอนนี้เหลือ3คนนะครับทุกคนดูดิว่าเราจะได้แชมป์ไหมคลิปนี้เอาให้คุณสิครับพี่โอ้โหมีอะไรกันต้องคนหรือไง สวยนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูนะเดี๋ยวผมใช้ skill Q ให้ดู นะครับตอนที่1-1เนี่ยก็ skill Q ด้วยเป็นอะไรที่โกงเอาเรื่องเลยครับ อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ ยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> อะไรเนี่ย มาแล้วทุกคนเรียบร้อยโดนชิงไป มา ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู เอ้า ต้องรอเร็วๆหน่อยนะทุกคน โอ้ยนอ นี่ไงนี่ไง <laughs> เรียบร้อย <laughs> นะครับเจอ skill ผมไปทีมันก็จะเด้งๆอย่างนี้เลยนะทุกคน เอามาหน่อย อันนี้ใช้ skill อันนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้ skill play อย่างเดียวโอเคสวยงามนะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นะเดี๋ยวขออีกสักเกมละกันนะทุกคน มันก็ใช้ได้หลายสถานการณ์นะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรตึง มันกับกูก็เลยดีกว่าโอเค จัดไปหนึ่ง step นะครับทุกคน อันนี้ AFK อีกแล้วอ๋อไม่ AFK เนาะมา ไม่ AFK ก็จัดให้ โอเคจัดไปเก็บไป2นะครับทุกคน ไอคนยืนโอเค AFK เนาะ ไอ้นี่มึงมากูดีกว่าไม่เอา คนนี้ไม่เอา มาดีกว่ามาเลยดีกว่านะจ๊ะ มาเลยดีกว่านะจ๊ะ โอเคนะทุกคนเก็บไป ต่อไปนกอินทรี มาดิ โอ้ยเอาก็ผมเลยพี่ บอลไปได้วะบอล ไม่มาหากูเลยเหรอ บอลมาหาหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้มองแทบไม่ทันเลยวันทุกคนเมื่อกี้ ปั๊บ <laughs> มาดิ ตอนนี้1-1แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนผมมองไม่เห็นเนาะ มาดูกันเอ้ยไม่ใช่1-1วะเอ้ยโอเคทันอยู่ทุกคนเอ้ย เอ้ยโอ้โห skill มัน cooldown อ่ะทุกคนไม่งั้นนะผมสวนไปแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> โอเค โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่น skill ใหม่เนาะเป็นไม่ใช่ skill ใหม่ skill โล่นะครับก็เป็น skill ที่ผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับมือใหม่หรือสายบู๊หรือสายทุกสายก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ skill โล่นั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนไปก็ขอสุ่มสักหน่อยละกันนะครับ โอเค ดาบทองโอ้ดาบทองไอ้เหี้ยได้ไหมเบสบอลไอ้เหี้ยกูงอม ดาบทองชาติหายไปแล้วเกมกระจอก